เย้ กลับมาอีกหนึ่งช่วงนะคะ ช่วงสำคัญของรายการของเรานั่นเองค่ะ เรามาพักเรื่องข่าวบันเทิงนะคะ แล้วก็มาดูแลตัวเองกันนิดนึงก็แล้วกันสำหรับสาวๆหนุ่มๆ หรือว่าคุณผู้ชมนะคะ ทุกๆท่านเลยที่มีปัญหา บอกว่าแบบทำไมเดี๋ยวนี้หน้าเหี่ยวจางหน้าแบบว่าไม่เด็กเลยนะคะหมองคล้ำนะคะไม่ว่าจากอะไรก็แล้วแต่ วันนี้เรามีทางออกค่ะ เพราะว่าเรามีสองสาวนะคะ ที่เขาเคยผ่านสมรภูมิค่ะ เรียกได้ว่าลองผิดลองถูกมาเยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผิวหน้า ดูแลตัวเอง ดูแลผิวพรรณตัวเอง วันนี้นะคะก็ต้องขอต้อนรับค่ะสำหรับคุณมนพัฒน์พิสารธนนานและคุณชัตถานิต การจนะมณีเสถียรค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเอสวัสดีค่ะคุณตุ๊กค่
สวัสดีค่ะ
นี่ต้องบอกเลยว่าทำไมถึงผ่านสมรภูมิมาเยอะเพราะว่าเราอะได้ดูรูปเขาเนี่ย
ะ
อืม
ตั้งหลายหลายทีแล้วเนี่ยว่าแบบแต่ก่อนเนี่ยหน้าพังมาก
ใช
ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากอยากรู้จริงๆว่าผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ยังไง
่
เพราะว่าถ้าเป็นเราเนี่ยคงเอาปี๊บคลุมหัวเดินออกจากบ้านจริงๆอะ
เออเออ
เออจริง
อับอายอะ
คนเราเนี่ยเวลาหน้าพังมันเป็นทุกข์หน้าพังยังไงจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะ
ค่ะ
ถ้าสิวเขอะเต็มหน้า หรือว่ามีรอยเหี่ยวรอยแก่เนี่ยเราจะรู้สึกแย่
ใช
เอาง่ายๆ
่
หดหู่
ว่าต่อให้เราหุ่นดีแบบว่าหุ่นดีให้ตายเสียยังไง
เออ
อืม
แต่ถ้าหน้าพังอ่ะจบนะชีวิตอ่ะ
จริงเพราะว่าเราว่าสิวเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่จบไม่สิ้น
เศร้า
อืม
พอมันมานะมันมาเหอะเหอะปุ๊บ
อืม
มันเรียกเพื่อนมากันหมดเลยค่ะ
เออ
โห
มันทิ้งริ้วรอยอีกต่างหาก
เออ
ใช่นะคะ อย่างตอนเนี่ยเจอมากับตัว
เออ ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนมั่นหน้า หน้าแข็งแรง ผิวแข็งแรง ใช้อะไรไม่เคยแพ้
อืม
ค่ะ
ใช้มาหมดลองทุกครีม ใครให้ครีมอะไรมาเอามาใช้หมดเลย ตลาดนัดก็ใช้ เพราะด้วยความที่เรามั่นใจในผิวหน้าของเรา เราก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
ลองทุกอย่าง ของใหม่ออกมาก็ลอง กวนอยู่หลังบ้านก็ลอง
อ๋อฮะ
ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่ง เอ๊ะ เราใช้ไปปุ๊บ สิวเริ่มขึ้น
อืม
มีสิวขึ้นมาหน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึง
เฮ้อ
อ้าวเหอเหอเหมือนแพ้เหอเป็นแดงๆขึ้นมา เราก็หุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ออก
ไปซื้อยามาทา มันก็ยังไม่หายเป็นเจลเป็นครีมแต้มทุกอย่างแล้วมันก็ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ค่ะ
คนผิวแพ้ง่ายเนี่ยนะ พอมันขึ้นปุ๊บมันพังเลย ไม่เชื่อไปดูรูปเนี่ยเห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวดูรูปกันเลยโอ้โห
โอ้โห
นี่คุณผู้ชมนี่คือหน้าจริงๆนะไม่ได้มีเอาแอปมาแต่งสิวนะ
ไม่มีใครเอาแอปมาแต่งให้เป็นสิวหรอกค่ะ
ไม่มีของจริง ของจริงแล้วแล้วทุกข์มากตอนนั้นนะคือทุกข์มากเพราะว่าเราคนที่ไม่เคยเป็นนะลองคิดภาพแล้วอยู่ๆเป็นแล้วมันเห่อ
เออ เออ ค่ะ
สงสารอ่ะเห็นรูปแล้วแบบสงสารอ่ะ
เอ อ
แม่เราแล้วคุณทำงานยังไงอ่ะเพราะว่าตัวเองก็
แล้วเรา เจ็บอ่ะ
ต้องอยู่ข้างหน้ากล้องอะเนาะ
ทำงานอยู่ในวงการน่ะ
ใช่แล้วก็คิดดูเวลาไปทำงานไปถ่ายรายการไปเจอช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าแบบตอนไปทำอะไรมาทำไมหน้าพังขนาดนั้นน่ะเราก็แบบแพ้พี่ทำไมไม่ไปหาหมอทานยาทำหมดทุกอย่าง
อืม
อ๋อ
อืม
ไปหาหมอฉีดยาแบบกด
คลินิกที่ว่าดีก็ไปมาหมด
ย้ายมาทุกคลินิกครีมกวาดทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตมาทา
เออ
มันก็ยังขึ้น มัน sensitive กลายเป็นคนผิวอ่อนแอไปแล้วมันแพ้ แล้วหนูก็เศร้าไม่รู้จะทำยังไงพี่ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าไม่อยากจะเอาแปรงปัดหน้าเราอะเพราะว่าเขากลัวเดี๋ยวไปปัดคน
เออ
มันดูสกปรก
อื่นแล้วมันจะ
เป็น
ไง
ไปติด
เชื้อ
เออมันดู
มัน
จริง
สกปรกอ่ะ
มันกลายเป็นคนที่คนรังเกียจอะ
ๆมันบุคลิกเสียนะมันเป็น
อืม
เออ
ภาพลักษณ์ของเราอ่ะ
ใช่
แล้วเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องโบกแล้วคนเนี่ยไม่มองหน้าเรานะ
ค่ะ
เวลาคุยกับเราแทนที่จะมองตาเรามองสิว
มองมองหัวสิว
อ่
มองอยู่นั่นน่ะมองอยู่
เออ
า
นั่นน่ะมองอยู่นั่นน่ะเราก็หมดความมั่นใจแล้วเราเจ็บไปทางหน้าเลยอะ
จริง
เออ
เราก็ทำทุกอย่างก็ไม่หายนะคะ เราก็เลยแบบเอ๊ะทำยังไงดีไปซื้อยามายืนมองหน้ากระจก คือเราไม่เคยเป็นนานขนาดนี้ เป็นจากเดือนเป็นปีหลาย ๆ ปี เราก็เครียด แล้วหมดเงินไปเป็นแสนๆเราก็ยืนเลยค่ะเอายานะนะคะทาแล้วกดแล้วบีบเขาบอกว่าต้องบีบให้มันหมดแบบน้ำ
ค่ะ ให้
ให้เลือด
เหลืองไหล
เลือด
ออก
เลือดทะลัก
ไหล
เออ
เราก็บีบเลยค่ะเลือดทะลักเลยนะแล้วเราก็เอายาแต้ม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 แสบไปหมดเลยแล้วก็ยืนแบบจะร้องไห้อะแล้วก็พูดกับตัวเองหน้ากระจกว่าจะไม่หายใช่ไหมชีวิตเนี้ยคุณจะเป็นสิวเธอจะเป็นสิวอยู่แบบนี้เธอจะไม่หายแล้วใช่ไหมฉันโกรธแล้วนะอย่างเงี้ยคือ
เอ๊ะ เออ
อืม
แค้นจริงๆนะที่มันไม่หายจากคนไม่เคยเป็น
อืม
มันหงุดหงิดใจอ่ะเออ
ใช่เจ็บใจเสียใจงานหด
เสียเงินอีก
หน้าพังไม่พอ
ได้ข่าวว่างานหดยังไม่พอแฟนยังจะทิ้งด้วย
แฟนโอ้โหแฟนเปลี่ยนไปสิคะเพราะเราขนาดหน้าเราอะเอาตรงนะคุณผู้ชมมือเรายังไม่อยากจับเลยอะ
โอ๊ย
อืม
เจ็บขนาดนี้แฟนอยากหอมแก้มไหม
เออ หอมกกหูแทนได้ไหม
ไม่อยากโดนหน้าเธอไปทำอะไรมาแฟนก็ทักอยู่นั่นเรา
ไม่ได้เหรอ อ๋อ
อืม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 
ยิ่งเสียเซลล์อยู่
อ๋อ
อืมอืม
เธอไปทำอะไรมาทำไมหน้าพังขนาดเนี้ย
อ๋อฮะ
แฟนก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็เอ๊ะแปลกๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปรับไปส่งไม่ค่อยอะไรมีอยู่วันหนึ่งไปเดินห้าง
อืมอืม
ค่ะ
เจอเห็นไกลๆเห็นแค่หลังกับไหล่ผมก็จำได้ว่าแฟนอะถ้าใคร
ค่ะ
อ่ะ
มีแฟนนะจะรู้เลยเดินมาโอบเอวผู้หญิงอะ
อืมอืมอืม
น่า
มากับกิ๊กทำยังไงโกรธตัวชายืนชาเดินเข้าไป
น่ะ เดินเข้าไปตบ
กะว่าจะไปกระชากแขนแล้วแบบมากับใครฉันจะจัดการเลยนะปรากฏว่าจะถึงอยู่แล้วหยุดยืนตัวนึกขึ้นได้
ค่ะ สตัน
กิ๊กสวยหน้าใสและตอนนั้นคือเรา
แล้วหนังหน้าฉันล่ะ
หน้าเละ
เออ
โอค่ะ
อยู่เจ็บหน้ามากถ้าเราไปทักตอนนี้คือคิดเอาเองเลยนะคุณผู้ชมถ้าเราไปทักอะกิ๊กต้องหันมาแบบก็นี่ไงแฟนหน้าอย่างเงี้ย
เออเออ ก็สมควรแล้วไง
เออ
ใช
ที่แบบจะมาหาฉัน
่ แล้วคิด
เออ
งี้
ดู
จริงนะ คือถ้าเราไม่เหนือกว่าเนี่ยก็อย่าไปอย่า
เออเราจะไม่กล้าถูก
อย่าไปแหย่ม
ถูก
ไม่กล้าแล้วคือพูดพูดตอนนี้คือตอนนั้นเนี่ยมันตัวชาทั้งชามันทั้งเสียใจแต่มัน
ไม่ได้นะ เออ มันโกรธ
มันทำอะไรไม่ได้อะคุณผู้ชมมันเครียดมากแล้วก็
เออ
อืม
กลับมาเครียดอยู่แบบนั้นหมดไปเป็นแสนทำอะไรไม่ได้ปรึกษาเพื่อนคนนู้นคนนี้ปรากฏไปเจอเพื่อนดาราเ
ค่ะ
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 พื่อนดาราเอ๊ะทำไมหน้าใสอะทำไมเธอดูแลเธอไม่เคยแพ้เลยเหรอเนี่ยฉันเป็นแบบนี้ช่วยฉันหน่อยทำยังไงดีเพื่อนบอกเดี๋ยวนี้เขามีการดูแลรักษาจากภายใน
เออเออ ค่
อืม
เธอต้องทานเข้าไปเขามีคอลลาเจน
ะ
อืม
เออ
แนะนำเลยเนี่ยคอลลาเจนดีๆจากประเทศญี่ปุ่นเราก็ฟังแบบเอ๊ะของญี่ปุ่นนี่ของดีกว่าจะผ่านมาตรฐานเขานี่ยากและ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ประเทศของเขาสังเกตคนญี่ปุ่นนะคะเขาจะแบบว่าหน้าใส
ใช่
สุขภาพผิวด
เขาแบบบ้าวิตามิน
ี
ใช
อะไรอย่างนี้เนาะ
ดูแลตัวเอง่ดีแล้วก็เอ๊ะหน้าเด็กหน้าใสแบบคนญี่ปุ่นเอาสิเราก็อยากหน้าใสแบบเพื่อนเราหน้าใสแบบดาราเธอทานอะไรล่ะ
ค่ะ
colla kenko colla kenko คอลลาเจนแท้บริสุทธิ์จากประเทศญี่ปุ่น
เออชื่อก็น่ารักเนาะ
โอ๊ย เออเฮ้ยของดีขนาดนี้ทำไมเราจะไม่ลองล่ะใน
อืม
ค่ะ
เมื่อเราหมดยาหมดค่ารักษาสิวหน้าพังมาเป็นปีหมดไปเป็นแสนจ่ายอีกแค่หลักพันลองเลยค่ะชงเอามาเลยค่ะทานทุกวันทุกวันแค่สามวันแรกนะ
บาดเจ็บมาเท่าไหร่เออ
ค่ะ
รู้สึกละผิวเริ่มลื่นขึ้น
อืม
ข้อศอกด้านๆเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยมันลื่นไม่ต้องทาโลชั่นเลยผิวลื่นไปหมดเลยเข่าเข่าตะตุ่มหรือแม้กระทั่งก้นกบผู้หญิงจะเป็น
ค่ะ โอ้
อืม
ถ้าใครที่แบบว่าผมหอมนั่งแล้วมันจะเป็นรอย
ตุดแหลมตุด
พูด
ดำๆอ่ะ
แหลม
อ๋อพูดไปแล้วจับศอกตัวเองแล้วอย่างกับศอกหมา
แล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยมันเริ่มไม่ดำอ่ะห หน้าเราเนี่ยที่เคยเป็นแบบอุ้ยรอยแผลรอยสิวเจ็บหน้าไปหมดเลย
เออ
เออมันเริ่มจางมันเริ่มแห้ง
มันก็แห้ง ค่ะ
เฮ้ยเรามาถูกทางแล้วอะ
เออ
ต่อเนื่องเลยค่ะใช้ต่อเนื่องเดือนหนึ่งโอ้โหขอโทษนะคะ รอยสิวต่างๆเนี่ยมันจางมันหายไป
ค่ะ
พอต่อเนื่อง
เออ ไม่เห็นเลยเนาะ
ใช่พอสักสองเดือนสามเดือนจากนั้นก็คือใช้ต่อเนื่องเลยนะคะ
ไม่เห็นริ้วรอยเลยอ่ะ
ดูเลยว่าหน้าใสเนี่ยชีวิตมันมีความสุขแบบนี้นี่เห็นมาล่ะ
อ้า ย
นี่โชว์หน้าสดเลยคือไปออกกำลังกายเสร็จฉันก็โชว์หน้าสดไม่ต้องแต่งหน้าไปออกกำลังกายหน้าใสมีความสุขงานกลับมาใช
เฮ้ย คือดีผู้ชาย่ล่ะ
ผู้ชายกลับมาง้อผู้ชายกลับมาง้อไม่พอนะโพสต์รูปลงรูปคู่เราอยากจะ
เ
โชว์
อวด
ออ
อ่า
คนอวดเมีย
เออนะคะ
<laughs> ใช่ อยากจะอวดงานมา
ฝั่งนู้นน่ะเขาแพ้จากการใช้ครีม แต่ฝั่งเนี้ยเขาบอกเป็นสิวจากฮอร์โมน
เออ นี่ดูไม่ออกเลยนะ เพราะว่าขอโทษทีว่าหน้าเขาขาวมากแล้วหน้าเขาใสกว่าแขนพี่อีกนะ
เขาหน้าเขาใสมาก อืม แล้วตัวเตอแบบ ก็ดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย ความขาวใสของพระเจ้า
ทั้งตัว
โอ
ยัง้ไงยังไงของคุณน่ะ
โอ้ก็ต้องบอกว่าสิวกับก้อยเนี่ยเกิดมาคู่กันเราเป็น
ค่ะ อืม
ค่ะ
สิวฮอร์โมนใช่ไหมสิวฮอร์โมนเนี่ยเอะอะขึ้นประจำเดือนมาอย่างงี้ขึ้น
เออ
คือหน้าเนี่ยไม่เคยมีพื้นที่โล่งแต่ว่าจุด
โหสิวฮอร์โมนนี่อันตรายมาก
อันตราย
นี้เนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเราก็พยายามหาวิธีรักษาโดย
ค่ะ
ค่ะ
การที่เราแบบเออเนี่ยมันจะใช้ยังไงครีมอะไรใครแนะนำเราเอาหมดใช้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสุดท้ายครีมที่เราใช้เนี่ยนะคะย่อๆเลย คนที่อยากหน้าใสอะไปซื้อครีมมั่วซั่วเนี่ยอย่านะคะ
อืม
เพราะมันมีสารที่ต้องห้ามอย่างเช่นสเตียรอยด์
เออ
อืม
ซึ่งสเตียรอยด์ออกฤทธิ์ในการกดสิวหายจริง
อืม
หายจริง แต่ว่าเวลาเราหยุดใช้ปุ๊บเนี่ย โอ้โห
โอ้ยมันขึ้นมา
เธอปะ
คือก็อยากจะบอกว่าสิวที่เป็นพันเม็ดเนี่ยที่
เป็นแบบ
เออ
มันอยู่ใต้ผิวนะ มันปะทุออกมาทุกรูขุมขน
เหมือนมันเก็บกดนะ
คือมันเหมือนแบบออกมาเนี่ยเรียกง่ายว่าคอเนี่ยคอเคอขึ้นมาหมดหน้า
เออ
เออ
จริงเห
ผากปุ๊บ
เออเออเออ
รอ
ลูกกระตากับหูเท่านั้นที่ไม่ขึ้นก็บอกเลยว่ามันพัง
อืม
โหดูนี่รูป
ถึงขนาดที่ เรียกว่า
โอ้โห
เป็นผิวคางคกแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้คือเศษหนึ่งส่วนสี่จะเห็นแค่แบบหน้าผากนะแต่
รูป โอ้ ย
นี่คุณเป็นเท้าแสนปมหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆอ่ะ แน่นี่
ไม่เอา
ฮะ
สนามไตรกีฬาแบบนั้นเลย
แค่เห็นแค่นี้ก็ยังคันเลยไม่รู้ทำไม
ใช่
โอ้มันน่ากลัวมากนะ แล้วทีนี้มันเหมือนกับเราอะไปไหนมาไหนอะคิดดูมันคนเขาจะซุบซิบเขาจะไม่รู้จักเราใช่ไหมเฮ้ยหน้าหน้าเป็นไรอะอะไรเงี้ยแต่เพื่อนด้วยความที่เพื่อนแบบเราสนิทใช่ไหมเพื่อนก็จะแบบ
เออ ใช่ เพื่อนเตือน
บอกว่าก้อยหน้าแกไม่ไหวแล้วนะ หน้าแกเนี่ยพังมากทำอะไรมาเหรอเราร้องไห้อะไม่พอเวลาไปทำงานคือก้อยจะทำงาน
อืม
ยี่
อีเวนต์
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะทำงานอีเวนต์อีเวนต์ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไปแบบเจอลูกค้าปุ๊บหกวันเขาดีลงานเราไว้
อ่า อ่า
สุดท้ายเนี่ยเราไปทำงานวันเดียวเขาบอกว่าเออเนี่ยห้าวันที่เหลือไม่ต้องมาแล้วนะ
คือมาวันแรกวันเดียวอีกห้าวันที่เหลือไม่ต้องมาละ
โอ้ ร้องไห้ลงเวทีนี่คือร้องไห้จริงๆ
เออเออ
คือเราแบบทำไมอะมันเป็นอย่างเงี้ยเราเราทำอะไรไม่ได้อะเราพยายามรักษาเราบีบแล้ว เราเอ่อหาหมอแล้ว
มันเป็นเรื่องของธรรมชาติอะค่ะ
เออเราไปหาหมอกันแล้วทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าหมดเงินทุกอย่างหาเงินมาได้เท่าไหร่รักษาหน้าหมดก็ยัง
เออ แง่
อืม
ไม่หายสุดท้าย
อืม
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
เราก็เจอพี่คนหนึ่งที่เราแบบสนิทกับเขามาก เขาเป็นพริตตี้ทำงานในวงการเดียวกับก้อยเนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ผิวเขาดีมาก
เนียน
เขาด้วยความหวังดี เขามาส่องหน้าเราแบบว่าก้อย พี่อะหวังดีกับก้อยนะ ลองดูซิมันแบบมันยังไง
มันจะโอเคไหมเอออืม
เนี่ยลองดูเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะดูแลจากภายในคือก้อยที่รักษาเนี่ยผิดวิธีหมด
ค่ะ
คือเราใช้วิธีการแบบทาครีม เราใช้วิธีการหาหมอนี่
ค่ะ ค่ะ
เออ
ภายนอกทั้งนั้น มัน
อ่า
ครบ
ไม่มีอะไรมันมันมันไม่ได้แบบเริ่มจากภายใน
อืม
ค่ะ
อันนี้เลยเขาแนะนำคอลลาเจนจากประเทศญี่ปุ่นอย่างที่พี่โตแนะนำเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาหน้าใสผิวดี
ค่ะ
เราก็ต้องลองตามเขาและอย่างหนึ่งตัวเนี้ยพี่บอกว่าพริตตี้หลายคนใช้พี่ไม่ได้มาขายของนะ พี่อะสงสารเขาใช้คำนี้
สงสาร
ใช้คำว่าสงสารก้อยนะเออแบบเราเราแบบขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเออเอาไปให้ก้อยลองทานฟรีลองกิน
เห็นใจล่ะ เอ อ
อืม
ฟรีก่อนเลย
ฟรีไปเลย
ให้ไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งกล่อง
แสดงว่ามั่นใจมาก
เขาให้ลองทานแล้วก็ลองทานประมาณแบบได้ง่ายว่าครึ่งทางเขาใช้คำว่าครึ่งทาง
เออ ค่ะ
ผิวจ้าที่ตัวนี่ลื่นลื่นแล้วมันมีความ
จากตัวก่อนใช่ไหม
ลื่นลื่นจริงว่ะ
อ่า มีความลื่นแล้วมีความแบบออ
ลื่นไหม
เออฉันไม่อยากเอาตัวฉันไปเทียบกับตัวนางเลยแบบว่า
ร่าเสร็จ เออแล้วมันมีความ
จริง
ทางม้าลาย
รู้สึกเอาต้องบอกว่าต้องดูรูปอ่ะ มันจะมี before after แล้วมันจะมีแบบอารมณ์แบบผิวดำนี่ดีมากลื่น
ค่ะ โอ้โอ้โอ้โหนี่ไง
เออ
อ่ะแล้วก็
เปรียบเทียบกันชัดเจนมากเลยนะ
เรื่องของสิว สิวเนี่ยปกติก็ขึ้นทุกวันนะคะสิวใหม่ไม่ขึ้น
ค่ะมีงอกมาใหม่ตลอด
สิวใหม่ไม่ขึ้น สิวเก่าเนี่ยแห้งไม่ทิ้งรอยดำด้วยปกติเนี่ยที่เราบีบปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะมีรอยดำใช่ไหมคะแต่อันนี้เนี่ยไม่มีรอยดำใช้เรียกว่าหยุดทานไม่ได้แล้วตอนนี้หยุดทาน
อ๋อเลิศ ค่ะ เออจริง
อืมนะคะ
หยุดทานขัดใจ
ฟังมาอย่างเงี้ยมันดีแบบเนี้ยดีขนาดเนี้ยแล้วอยากจะบอกว่า
มันดี ต้องแพงแน่เลย
คือครั้งที่แล้วที่นางมากันอะสายไม่พอนะคะ
เออ ไม่พอ
คนโทรด่ารายการนะคะทำไมไม่ขออีกขออีกวันนี้โปรโมชั่นคืออะไร
ค่ะ
จัดโปรโมชั่นให้ดีกว่าใครที่เป็นทุกข์หน้าพังมีรอยสิวต่างๆ แล้วก็อยากเด็กไม่อยากมีริ้วรอยแก่นะคะ
อืม
อืม
วันนี้มีทางออกแล้วกับคอลลาเจนบริสุทธิ์จากประเทศญี่ปุ่นนะคอลลาเจนแท้ๆจาก colla kenko ของดีจริง ๆ แล้วเราสงสารคนที่เป็นเหมือนเราอยากให้หายนะคะ
ค่ะ
เลยจัดให้เลย colla kenko นะคะ ไม่ต้องบินไปซื้อถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วนะหนึ่งกล่องปกติเนี่ย สามพันสองร้อย บาทนะคะ
ค่ะ
ลดไปเลยเหลือเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาท
สองพันห้ากล่องเดียว
ใช่ เออเพราะว่า
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่พอไม่
เอาอีกใช่ไหม
เอา
พอ
เออ
อีก
ขอขอมาให้ แต่จำกัดนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าขอมาได้แค่นี้จริง ๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ ยี่สิบห้า สายแรกที่โทรติดก่อนตอนนี้ที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ย้ำนะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรเลยนะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
เพราะ ยี่สิบห้า สายแรกที่โทรติด เราจะให้คุณอีก หนึ่งกล่อง
ฟรีเหรอ
เอาไปเลย
ฟรีหนึ่งกล่องใหญ่ไซส์เท่ากัน
ฮะ
พันเก้า
เอาไปเลย
หนึ่งแถมหนึ่ง
กินได้สองเดือนแบบต่อเนื่อง
ใช่ ใช่ สอง เดือนสบายๆนะคะจ่ายแค่
เออ
สองพันห้าร้อย บาท คุณเอาไปเลย สอง กล่อง ปกตินี่
ค่ะ
หกพันสี่ร้อย นะ
โห
รับรองเลยว่าผิวจะชุ่มชื้นขึ้นคนทักว่าหน้าเด็ก
นี่มันลดไปเกินครึ่งเลยนะ
หนึ่งแถมหนึ่งอยากจะบอกว่าเราสองคนไม่เคยทานราคาถูกขนาดนี้มา
จริง
โอ้
ก่อน ตกใจ
ไม่ไม่ไม่แล้วตอนนี้สายไปเท่า
โทรเองได้ไหมเท่า
ขายไปกี่
ไหร่แล้ว
ไหร่แล้ว
กี่สายแล้วคะ
เนี่ย ให้แค่ยี่สิบห้าสายแล้ว
คะเหลือห้าสาย
อ้าว
คุณพระคุณเจ้าเนี่ย
รีบโทร
นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดี
จะบอกว่าคน
ก็เอา
นะ
คนแถวบ้านฉันคราวที่แล้วอ่ะ
ง่ายๆหกพันสี่เออ
เออ
บ่นนะบอกว่าโทรไม่ติดเลยโทรไม่ติด
เหลือสองพันห้า
เออ
เลย
นะคะเอารีบโทรมานะคะตอนหมดแล้วว่ะ
เออรีบโทรนะ ฮะ
อ้าว
อ้าว
หมดสายหมดค่ะยังไงคะยังไงคะ
หมดแล้วเหรอ
อ้าว
นี่ถ้าเกิดว่าไม่เพิ่มสายกูอุ้ยไม่ใช่กูฉันโดนด่านะเออ
อ้าว เออ
ขอได้ไหมอะเพราะว่า ครั้งที่แล้ว โอ้ขอมาจำกัดขอได้ไหมคะ ขอเพิ่ม
เพิ่มอีก
ขอเพิ่ม
เพราะแบบคนเยอะอ่ะ
ได้ไหมเพิ่มได้ไหม
เอาอีกสักหน่อยละ
มีเหลืออีกให้ให้อีกกี่สาย
ให้ฮะ
แปด
แปดเหรอ
แปดแปด
แปดสาย
อ่ะแปด
สายเหรออ่ะมา
กดเลยกดเลย
อ้าว
เออ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดคุณผู้ชมกดตอนนี้ให้แค่แปดสายเพิ่มนะคะหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
จริง ๆ
จ่าย สองพันห้าร้อย บาท คุณได้ไป สอง กล่องใหญ่ ๆ เลยที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด colla kenko นะคะ
ค่ะ อ๋อรีบ
เออ
อืม
โทรเลยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจะรออะไรล่ะผิวจะได้ใสน่าจะได้เด้งน่าจะได้เด็กผัวรักผัวหลง
ถูกต้องเออนะคะเขาบอกว่าอยากจะสวยต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกนะ
เออ
ใช
คะเพราะฉะนั้นเนี่
ค่ะ
่
ยการเลือกสิ่งที่ดีเลือกสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับผิวของเราให้กับร่างกายของเรานะคะต้องรีบโทรมาหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดปรับโครงสร้างผิวให้มันดู
เออ
firm ดูเด็กดูตึงดูใสดูออร่า
ค่ะ แล้วเราจะโทรจองทันไหมเนี่ย
โทรให้ทันนะ ถ้าไม่ดีจริงยินดีคืนเงินเลย
เอ
อ่า
อ้าว
อ
เราเราสองคนทานเองอยาก
เฮ้ย เอาไง
ใช
จะบอกว่าทุกวัน่นี้หยุดทานไม่ได้จริง
อ่านะคะ
ๆ การันตี
ติดติดเลย
อ่ะมา
ค่ะ ก็รีบเลยนะคะถ้าเกิดว่าคอลลาเจนสดๆ
โทรศัพท์อยู่ไหนวะอยู่นี่
แบบนี้เพียวคอลลาเจนนะ ก็คือจะสามารถไปชงกินกับอะไรก็ได้ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด รีบสั่งเลยนะคะ ตอนนี้ แปด สายน่าจะเหลือแค่ สอง สายแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่
โทรให้ทันโทรให้ทัน
เจ้าหน้าที่หูไหม้แล้วเนี่ยอ่ะวันนี้ขอบคุณนะคะสองสาวสวยๆ
ค่ะ
ของเรามากๆเลยนะคะสวัสดี
ขอบคุณค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ
อ่ะรีบโทรไปนะคะแต่ว่าตอนนี้ซ้อเจ็ดอย่าเพิ่งไปไหนพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาเจอกันค่ะ
เย้